สนับสนุนโดยจานเรียวครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาในรอบสองอาทิตย์นะครับเพราะว่ามีคลิปนึงเนี่ยโดนแดงไปแล้วก็ทาง YouTube นะครับปิดกั้นไม่ให้ลงคลิปสองสัปดาห์ส่วนวันนี้นะครับจะเป็นรอบชิงซีซั่น สี่สิบเก้า นะครับในทัวร์นาเมนต์ DB eFootball จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมกระทานะครับจะเจอกับ PSP Last Boss ทั้งคู่นะครับมาจากคลับ Prosper แล้วก็ซีซั่นนี้โคจรมาเจอกันเองแหละครับในคลับเดียวกันเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ซีซั่นนี้ไปได้สำเร็จ โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณบอส Last Boss กันก่อนนะครับมาในแผน ห้า หนึ่ง สอง สอง Quick Counter ผู้รักษาประตูนะครับปีเตอร์ชไมเคิลสามเซนเตอร์อาราโคฟานไดแล้วก็ตูรามแบ็กซ้ายเฮอร์นันเดสแบ็กขวาฟิลิปลามกลางรับตัวเดียวนะครับจะเป็นวิเอราส่วนกลางรุกจะเป็นเมสซี่กับเฮอร์เนสคู่หน้าเป้านะครับจะเป็นอเล็กซานเดอร์ชาลอตยืนคู่กับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมส่วนแล้วมาเตะฝั่งคุณจอมกระทานะครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม long ball counter ผู้รักษาประตูเจียรุจิบุฟฟอนคู่เซนเตอร์อาราโคและฟานไดแบ็คขวาคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายโรเบโตคาร์ลอสกลางรับนะครับจะเป็นวิเอร่ากลางรุกสองตัวครับลิเบอรี่กับมาราโดน่าส่วนสามหน้าเป้านะครับจะเป็นเอ็มบัปเป้ด้านซ้ายลูมินิเก้ด้านขวาส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นแฮร์รี่เคน รอบชิงเราจะแข่งกันนัดเดียวนะครับเล่นแปดนาทีต่อเวลาต่อจุดโทษนะครับผมโอเคครับเกมเริ่มเป็นฝั่งคุณจอมที่ได้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีดำนะครับส่วนฝั่งคุณลาสบอสนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวนะครับผม โอเคครับลูกนี้เป็นหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุม เป็นฝั่งคุณจอมแล้วครับเพนี้ วันนี้จะเปิดโดยลิเบอรี่แล้วครับจะเล่นยังไงเล่นสั้นๆมาที่คาร์ลอสมีสูตรลูกนี้สูตรเตี๋ยวคืนไปมาที่ลิเบอรี่งัดมาก็ไปเข้าทางเอ็มบัปเป้แล้วก็ขี่ออกมาก่อนครับแหมได้ทักทายไปก่อนนะฝั่งคุณจอม คู่นี้นะครับเจอกันเป็นครั้งแรกในรายการ ดี บี นะครับผม เพราะว่าเป็นคลับเดียวกันแล้วก็มาเจอกันเองในซีซั่นนี้แหละครับใครจะอยู่ใครจะไปลูกนี้เดินบรรทัดแล้วก็ติดเซฟติดเซฟแล้วก็โมง คืนไปครับแหมได้ทักทายไปสองจังหวะครับฝั่งคุณจอม เดินบรรทัดหน้ากรอบเมื่อกี้แต่ว่ายังเป็นชไมเคิลแหละครับโชว์ super save ไปได้เอาละครับลาสบอสมาลูกนี้ฝั่งคุณบอสนะครับชาลอตลูกนี้วนซ้ายวนขวาซ้ายมีเติมขวามีแต่งมาที่ฟิลิปลาม หักเข้าในมาที่เลโอเนลเมสซี่เอาละครับหลุดเดียวมาถึงชาลอตแล้วก็ได้แปหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากอเล็กซานเดอร์ชาลอตเลยครับ ฝั่งคุณจอมนะครับบุกอยู่ แต่ว่าเป็นเกมส่วนกลับฝั่งคุณลาสบอส ได้ประตูขึ้นนำไปเลยครับ ดูภาพช้านะครับ มีขวาเติมนะครับฟิลิปลามไม่เปิดนะครับหักเข้ามาในที่เมสซี่แล้วก็เบิ้ลทีเดียวมาถึงชาลอตแหละครับได้แปรโล่งๆเข้าไป เอาแล้วครับเป็นฝั่งคุณบอสที่ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ เปิดก่อนได้ปูบหรือเปิดก่อนได้เปรียบเดี๋ยวมารอดูกัน ลูกนี้โดนจิ้มไปอีกแล้วครับฝั่งคุณจอม มาที่เฮอร์เนสเล่นกันสั้นๆเอาแล้วครับหลุดมาลูกนี้มาที่ร่องน้ำสีขาวชาลอตวนมาที่เมสซี่จะเข้าซ้ายหรือไม่ได้ซ้ายลูกนี้ก็โดนจิ้มไปก่อนจะได้สวนฝั่งคุณจอมเอ็มบัปเป้จะเล่นยังไงวนซ้าย มาที่เฮลิเคนลิเบอรี่เล่นกันสั้นๆเอาแล้วครับแทงช่องมาลูกนี้ก็โอ้โหตูลามแข็งโป๊กบอกเลยว่าแข็งโป๊ก แม่ มาแล้วครับเฮอร์เนสลูกนี้มาอีกเพหนึ่งจะเล่นยังไงหักเข้าในมาแล้วก็ขึ้นโมงแล้วก็ไม่ถึงแล้วก็เคลียร์ออกมายังอยู่ยังยังขึ้นสองไม่ได้จะได้สวนของคุณจอมคุณจอมไม่สนใจไปกันต่อมาที่อาราโคลูกนี้ก็ยังแก้ไม่ได้เอาลูกนี้ไปชนกันเองแต่ก็ยังได้อยู่แล้วครับมาที่ฟานได ออกขวาไปที่ฟิลิปลาม เล่นกันสั้นๆจ่ายเข้าในมาเอาจ่ายไม่แม่นจะได้สวนของคุณจอมเอาแล้วครับลูกนี้แทงช่องมา killer pass มาสวยหลุดเดียวมาจีจีจีออกมามาที่ลูมินิเก้ได้ tap in แล้วก็หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากคาวายลูมินิเก้นะครับในเกม quick counter หรือว่า counter attack นะครับดูนะครับแทงช่องหลุดเดียวมาเลยครับเอ็มบัปเป้หลุดมาสองครับลูกนี้ปาดไปให้ลูมินิเก้ได้ tap in แบบลอดวางขาไปครับ เอาแล้วครับเกมกลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งกลับมา reset กันใหม่แล้วครับ ไปกันต่อครับฟิลิปลาม จะเล่นยังไงเอาแล้วครับจี้ไปเองจี้ออกขวาไปมาที่เมสซี่ เปลี่ยนมาครับจากขวามาซ้ายมาที่เฮอร์เนสแทงช่องมาถึงเอเป้เข้ากรอบเขตโทษตวัดไปถึงเฮอร์เนสแล้วก็ได้แปรติดบล็อกแล้วก็ไม่เคลียร์แล้วก็เคลียร์ออกมา จังหวะสองเป็นฝั่งคุณจอมเก็บได้มาที่เรเบอรี่เปโตคาร์ลอสจะเล่นยังไงจี้ออกซ้ายไป เอาละครับมาที่ริเบอรี่ตวัดไปก็แต่ยังถึงลูมินิเก้พลิกบอลลูกนี้ fake shot เข้ามาในก็โดนจิ้มแล้วก็เอาเข้าไปครับเป็นสองประตูต่อหนึ่ง อะไรครับเนี่ย แซงแล้วครับคุณจอม ดูนะครับภาพช้าลูกนี้ ตวัดไปเนี่ยเหมือนจะไม่ดีแต่ว่ายังได้อยู่นะครับลูกนี้ fake shot เนี่ยเหมือนจะโดนแย่งแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โห ล็อกไปนิดนึงครับวิวิเอล่าไม่ถึงบอล เอาละครับเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า แหมสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ฝั่งคุณจอมแซงไปแล้ว วิเอล่าลูกนี้จ่ายไปเสียกับมาราโดน่า ขับเดียวกันแหละครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีทั้งคู่จากพอสเปอร์นะครับบอกเลย มันแน่นอนครับคู่นี้สกอร์สูงอ่ะผมฟันธง ลูกทีมาที่เฮอร์เนสมาที่เมสซี่แล้วครับ จ่ายไปก็ติดบล็อกแต่จังหวะสองยังเก็บได้ครับฟิลิปลาม จ่ายไปก็เอาแล้วครับเสียเลยครับฝั่งคุณบอสจะได้สวนของคุณจอมมาที่ลิเบอรี่ เบิ้ลมาที่มาโลน่าจะเล่นยังไงครับลูมินิเก้ ลูกนี้ fake shot ไปไปต่อหลอกจังหวะหนึ่งแล้วก็เป็นเฮอร์นันเดสครับตามมาแก้ได้ จะได้สวนกลับแล้วครับเพนี้มาทางล่องน้ำสีขาวเอ็มบัปเป้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งดึงจับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกลูกนี้ไหลมาที่เอ็มบัปเป้หักเข้าในแล้วก็ได้แปรโดนจิ้มไปก่อนแล้วก็เคลียร์ออกมายังยังตีเสมอไม่ได้ยังแค่หนึ่งประตูต่อสองแต่ยังได้ต่ออีกเพหนึ่งลูกนี้ตัดเข้าใน มาที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้มาถึงเมสซี่ได้เดินบรรทัดแล้วก็ใส่ซ้ายติดเซฟเซฟยังอยู่ ยังยังตีเสมอไม่ได้ ดูนะครับภาพช้าลูกนี้เบิ้ลกันได้ double touch ท่าไม้ตายของนักแข่งแล้วครับแต่ว่ายังเซฟปลายมือของบุฟฟอน เอาละครับยังได้ไปเตะมุมยังได้ต่อเนื่องอยู่ จะเล่นสั้นหรือจะมีสูตร ยิงดีมีลุ้นแล้วครับ เอาละครับลูกนี้เล่นสั้นมาแต่ก็มาลุ้นนะครับมันอ่านเกมได้ทันฝั่งคุณจอมรู้ทันแล้วครับลูกนี้จะได้สวนแล้วครับจี้ออกมาที่เฮลิเคนมีเพื่อนวิ่งเอาละครับเฮลิเคนจี้ออกขวามาจะเล่นยังไง fake shot เข้ามาเอาละครับถึงลูมินิเก้มีเพื่อนรอยังไงตรงนี้แต่ก็หลุดออกหลังไปครับไม่ทันครับส่งช้าไปหน่อย เฮ้น่าเสียดายแล้วครับลูกนี้ของลูมินิเก้ หลุดเนี่ยแล้วก็ไปปล่อยบอลนะครับกลายเป็นว่าบอลมันหลุดออกหลังไป ตั้งเตะขึ้นมาครับชาไมเคิล โหม่งชงกันลูกนี้ไปเข้าทางฝั่งคุณจอมอีกแล้วครับเก็บบอลห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยเข้าทางคุณจอมซะเยอะนะครับ แล้วลูกนี้มาที่เฮอร์เนส จ่ายมาที่ชาลอตพลิกบอลเป็นตัวเก็บบอลแล้วก็จ่ายออกซ้ายมาจะได้ cross หรือไม่ไม่ cross หักเข้าในแล้วลูกนี้ถึงเมสซี่ลูกนี้ยังไงลูกนี้ก็เคลียร์ออกมาก่อน ไปเข้าทางฝั่งคุณจอมจะได้สวน
Two added minutes has been indicated.
ช่วงท้าย เกมทดสองเวลาไอ้สองเวลาสองนาทีขออภัยครับผม มาที่ลิเบอรี่ จะขึ้นสามได้หรือไม่ มาที่เอลิเคนเบิร์นมาเอ็มบัปเป้มีเพื่อนวิ่งก็คืนไปที่เอลิเคน เบิร์นมาเอ็มบัปเป้ก็ติดตุลามแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับในครึ่งแรก สรุปว่าเป็นคุณจอครับที่ยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งดูสถิตินะครับครองบอลห้าสิบสามต่อสี่สิบเจ็ดแต่เป็นฝั่งคุณจอมนะครับที่ขึ้นนำไปอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
And we come to you now with a quick request for support for our World's Charity Fund.
ถือว่าสูสี แล้วครับคู่นี้ เอา ไม่เปลี่ยนตัวกันเลยครับยังใช้ชุดเดิมกันอยู่ กลับมาชมกันต่อครับไม่ต้องรอนาน มาที่เวล่าก็จ่ายไปเสียครับแต่ยังดักได้ได้ดีนะครับแก้ตัวได้สำเร็จ เฮอร์นันเดสไหลมาก็ติดลูมินิเก้ตัดเกมได้ฝั่งคุณจอมก็เสียอีกแล้วครับฝั่งลาสลัดบอสจะได้สวน คุณบอสมาที่ชาลอตลูกนี้จะได้ยิงหรือไม่มาเตะดับเบิลทัชแล้วก็ได้ใส่ขวาเรียบร้อยสองประตูต่อสอง โอ้โหได้ประตูขึ้นได้ประตูตีเสมอนะครับ ในช่วงต้นครึ่งหลัง ดูนะครับไหลมาได้ double touch เลยครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะได้ใส่ขวาเข้าไปที่สองสอง เอาละครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่สองประตูต่อสอง กลับมาเริ่มกันใหม่ครับ นี่ลูมินิเก้ จี้ออกขวามาถึงมาโลน่าเอาละครับเหยียดขาไม่ถึงลูกนี้หลุดเดียวมาจะเล่นยังไงแล้วก็ได้ปั่นโค้งโค้งสามประตูต่อสอง ผมทีคุณที ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เอ้ดูนะครับเขาเรียกว่าลูกสูตรนะครับ ไหลช่องลูกนี้แม่เหมือนจะสกัดได้แต่ก็เหยียดไม่ถึงแล้วครับแล้วก็ได้เอียงโค้งๆไปที่สองสอง เอาละครับคุณจอม โดนไล่ตีเสมอเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้ก็ยิงหนีห่างออกไปอีกครั้งครับที่สามประตูต่อสอง บอกเลยว่าสุดมันครับคู่นี้ห้าดาว ชาลอตวนซ้ายวนขวา เอาละครับจับแล้วดึงขึงแล้วพลิกมาที่เวล่าออกขวามา เอาแล้วมาที่ฟิลิปลามวนเข้าในวนออกซ้ายออกขวา จะเล่นยังไงคืนมาที่เมสซี่ถึงชาลอตหรือไม่ตัวพลิกลูกนี้พลิกไปเข้าทางฟันไดจะได้ส่วนฝั่งคุณจอมจะเล่นยังไงเพนี้ดีไซก่อยมาไซก่อยไซก่อยไม่ถึงแต่โดนฟันไดติดมาดักมาได้ ชาลอต ถึงเมสซี่ไม่ double touch คืนมาที่ชาลอตเมสซี่เล่นกันสั้นๆลูกนี้มาที่ชาลอตก็เป็นฟันไดแล้วครับดักได้ยัง ยังจบไม่ได้ลูกนี้จะเป็นเกมสวนฝั่งคุณจอมอีกแล้ว เอ็มบัปเป้ขยับแล้วดึงคึงแล้วพลิกลูกนี้ เอาแล้วครับจ่ายไปเสีย โอ้โหหรือถือว่าอ่านเกมกันได้ดีเลยครับทั้งคู่ พอจังหวะสุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าจะส่งกันติดบ่อยครั้งแล้วครับเพราะว่าน่าจะซ้อมมือกันเป็นอย่างดีเอาแล้วลูกนี้ได้ใส่ซ้ายติดเซฟเอ้ยไม่ใช่ติดเซฟติดบล็อกอะไรวะเนี่ยมั่วตัวหมด มาที่เอ็มบัปเป้
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ลูกนี้จะ พลิกจะแหวกกลาง นะครับแต่ว่ายังโดน ปั๊มไม่ได้ บอลมาอยู่ฝั่งลัดบอสแล้วครับลูกนี้ได้ครองบอลอยู่ที่เฮอร์เนสมีสายเติมแต่ก็เลือกจะส่งให้ชาลอตครับลูกนี้แต่ว่ายังโดนบล็อกไว้ก่อน แต่เอาบอลคืนกลับมาได้แล้วครับฝั่งคุณลาสบอสลูกนี้ฝั่งคุณบอสจะเล่นยังไงจะตีเสมอได้หรือเปล่าต้องการเพียงตุงเดียวแล้วครับเพื่อตีเสมอ อ่าแล้วแต่เป็นฝั่งคุณจอมตัดได้เอ็มบัปเป้ลูกนี้พลิกพลิกมาไหลมาที่โรเมนิเก้แต่ก็ยังไง อะไรวะ อ๋อเป็นจังหวะล้ำหน้าแล้วครับ กับลงมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับโรเมนิเก้เมื่อกี้ผมนึกว่าอะไร โอเคครับเกมเริ่มกันต่อ เออฝั่งคุณลาดบอสเนี่ยตอนนี้ก็แชมป์ไปสี่สมัยแล้วนะครับสี่หรือห้านี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะส่วนฝั่งคุณจอมครับคือ top rank ของ ดี บี ครับบอกเลยคนนี้ นี่คือแชมป์สูงสุดนะครับสำหรับคุณจอมอยู่ที่ตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สมัยนะครับณปัจจุบัน แล้วก็อันดับสองก็ประมาณสิบสองสมัยแล้วครับฝั่งคุณทาโร่กับคุณฟิล์มไฮเปอร์เนาะ ถือว่าห่างเลยทีเดียวครับ เอาละครับมาที่เพนี้ก็ไปติดฟันได้แล้วครับ ยังห่างแค่ประตูเดียวแล้วครับยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่คุณจอมพยายามหาประตูที่สี่แต่ฝั่งคุณลัดบอสก็ไม่ยอมแล้วครับ หาประตูที่เสมออยู่เอาแล้วครับลูกนี้ซ้ายมีเติมขวามีแต่งมาที่ฟิลิปลามจ่ายไปก็ติดโรเบโตคาร์ลอสมาที่เดเบอรี่ ครับดึงช้าแล้วครับฝั่งคุณจอมวนซ้ายวนขวาจ่ายเข้าในมาเบิ้ลกันสั้นๆเบิ้ล one two เฮลิเคนเล่นกันเอาแล้วครับสี่จังหวะต่อเนื่องดึงจังหวะนิดนึงรอเพื่อนเติม จ่ายเข้าในเอาแล้วลูกนี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ fake shot แล้วก็ได้ปั่นโค้งโค้งสุดๆสุดๆก็เพลงนี้ของคุณจอม โอ้โหแอคเลยครับเอ็มบัปเป้ ดูนะครับเล่นกัน จังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะยิงแต่ว่า fake shot แล้วครับหลอกไปขวาแล้วก็ปั่นโค้งๆไปครับโอ้โหสุดๆเลยครับเพลงนี้ของคุณจอม สุดยอดครับตอนนี้ก็สี่ประตูต่อสองแล้วครับฝั่งคุณลาสบอสโดนทิ้งห่างออกไป ตอนนี้ก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนผู้เล่นกันนะครับในช่วงท้ายเกมแบบนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับสำหรับ stamina แล้วก็ skill ต่างๆเนาะเทคนิคต่างๆนี่ฝั่งคุณจอมก็แก้เกมนะครับ ฝั่งคุณลัดบอสนะอันนี้เป็นหน้าจอของคุณลัสบอสนะครับใครดูอยู่ก็เอาไป ปรับปรุงไปปรับใช้กันได้นะครับผม
Substitution on the field, number twenty,
ฝั่งคุณลัสบอสเนี่ยเป็นโปรลีกนะครับผมแล้วก็ฝั่งคุณจอมก็เป็นโปรลีกเช่นกัน
number seven, Mbappe, number thirteen,
บุรีรัมย์เจอกับเอ่อราชบุรีถ้าจำไม่ผิดเนาะ
Heinz Rummenigge,
เอาแล้วลูกนี้เอโต้ได้
number nine,
stunning ที่เซฟแล้วก็
Messi, number twenty-two,
แล้วก็ยังเก็บได้ครับจังหวะสองมาที่ลูกุลิตแทงช่องมาเวนิซุสได้ double touch แล้วก็ปั่นโค้งโค้งอีกแล้ว double touch ลูกนี้ดึงหลอกไป โชว์ dance แหละครับจังหวะนี้ ดูนะครับดึงจังหวะนิดนึงแล้วก็ไหลมา double touch หลอกอาราโคไปเลยครับถลำไปลูกนี้โอ้โหมาต่อเนื่องครับห้าประตูต่อสองไปแล้ว โอ้โห สองชุดนี้ครับละลอกใหญ่คือว่าเพลงนี้ได้สุดยอดมากๆเลยครับฝั่งคุณจอม โอ้โห เอาแล้วครับไปกันต่อครับหาประตูที่หกหรือไม่มาที่เวียดเอาแล้วครับไหลมาที่ลูกุลิตปาดไปถึงโรโซเลสแล้วก็ไป หกประตูต่อสองมาเรื่อยๆมาเรียงๆมารัวๆ เอ๊ะอะไรครับเนี่ย ดูนะครับเล่นกันสั้นๆแบบ เขาเรียกว่าจากขวามาซ้ายเนาะ ไปจบที่หลุยส์ซัวเรสแล้วครับ หกเม็ดครับเกมนี้ฝั่งคุณจอม ไหลสามลูกรวดครับ แต่คุณลาสบอยครับไม่สนใจไปกันต่อเล่นเต็มที่เลยครับตอนนี้ เอาแล้วแต่เสกแล้วครับเอโต้ลูกนี้จี้ออกมาจะเล่นยังไงเอาแล้วครับมีความเร็วแต่ก็โดนตูรามแล้วครับโดนอ่านไว้ก่อน ฝั่งคุณลาสบอสเนี่ยถือว่าก็เต็มเต็มที่อยู่แล้วแหละครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีรู้ทางกันอยู่แล้วแหละครับ ผลจะเป็นยังไงก็เล่นเต็มที่แน่นอนครับสำหรับนักแข่ง
There will be five minutes added time.
แล้วเอโต้ลูกนี้พลิกจะได้ประตูปลอบใจหรือไม่ไหลมาที่โฟเดนลูกนี้ได้แปรมาครับอกประตูต่อสามไล่มา เหลือช่องว่างเพียงสามลูกเท่านั้น แต่ดูจากเวลาก็ไม่น่าจะทันแล้วล่ะครับถ้าพูดกันตามเนื้อผ้า ดูนะครับเพลงนี้เอโต้พลิกวนได้สวยมากนะครับไหลช่องมาที่โฟเดนแหละครับได้แปรเข้าไปโล่งๆโอเคครับ ไล่มาแล้วครับเป็นสามประตูต่อหกในนาทีที่เก้าสิบสอง ฝั่งคุณจอครับเดินหน้าต่อลุยโซเลสมงชงไป เอาแล้วเวียดลูกนี้เบิ้ลไปก็ติดฟันได้แหละครับคุณลาสวอตไปกันต่อลูกนี้จะได้ประตูปลอบใจอีกลูกหรือไม่จะขึ้นสีได้หรือเปล่ามาที่ โฟเดน ลูกนี้หักเข้าซ้ายได้ซ้ายแล้วแทงช่องมาลูกนี้ถึงลูกลุ่มแต่ก็เป็นบุฟฟอนแล้วครับมาตะคุบไปก่อนแล้วก็เปิดยาวขึ้นหน้าแล้วก็หมดเวลาสรุปว่าเป็นคุณจอมกระทานะครับที่ชนะคุณลาสบอสไปได้หกประตูต่อสามนะครับถือว่าเป็นคู่ชิงที่สุดมันเลยแต่ว่าต่างกันที่จังหวะจบเนาะมาโดนสามลูกรวดในช่วงท้ายเกมของคุณลาสบอสนะครับ โอเคครับสรุปว่าเป็นคุณจอมกระทานะครับที่คว้าแชมป์ ดี บี ทัวร์นาเมนต์ซีซั่น สี่สิบเก้า ไปครองได้สำเร็จแล้วครับ แล้วก็ส่วนคุณลาสบอสนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผม โอเคครับ คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ